สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นหัวข้อจากท่านสมาชิกทางบ้าน ที่เสนอแนะเข้ามานะกับหัวข้อที่ว่า ตรวจสอบพลังงานอาการความคิดความรู้สึกของคนที่คิดร้ายต่อคุณ เขายัง มีความรู้สึก ฮึกเหิมอยากจะทำอะไรคุณอยู่หรือเปล่านะคะเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณและพลังงานศัตรูของคุณ นะเป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Earth ธาตุดินพฤษภกรกฎนะคะแล้วก็ Aries ราศีเมษธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูนะคะคนที่คิดร้ายคุณมี 24 25 4 14 5 26 1 และ 10 นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานอาการนะของ ศัตรูผู้คิดร้ายกับคุณเนี่ยนะอดีตเนี่ยเขาแสดงออกอย่างไรต่อคุณนะคะอาการความคิดความรู้สึกในอดีต ของคนที่คิดร้ายต่อคุณเนี่ยนะคะเขาเคยทำอะไรไว้กับคุณบ้างนะคะ อดีตเขาเคยทำอะไรไว้กับคุณบ้างนะคนที่คิดร้ายอาการของเขาความคิดของเขาการกระทำของเขานะคะ The Tower แรงมากขอบอกนะคะ The Tower เป็นพลังงานที่เขาทำกับคุณรุนแรงมากนะคะ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าต้องการที่จะให้คุณนะคะ ล้มหายตายจากเลยทีเดียวอ่ะมันเป็นการกระทำมันเป็นการที่แบบเรียกว่าตั้งใจทำนะคะไม่ได้บอกว่าบังเอิญเลยนะตั้งใจทำแต่ นะสิ่งที่เขาทำคือมันเหมือนกับอาจจะเป็นการที่ หูนะคะ10คทา10ดาบ ต้องการที่จะให้คุณเนี่ย จากที่คุณนะคะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วตัวของเขาต้องการให้คุณเรียกว่า The Tower นะคะ ล้มหายตายจากไปเลยนะคะด้วย การกระทำนะบางสิ่งบางอย่างนะคะมันหนักหนาสาหัสมากพยายามอ่ะคือมันเป็นการพยายาม นะทำให้คุณแบบอย่าได้มีความสุข เลยอารมณ์นี้อ่ะ The High Priestess น่ะมันเป็นพลังงานของ พ่อมดแม่มดนะเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าอาจจะใช้คาถาใช้คำสาปแช่งนะคะใช้ในเรื่องของ คุณไสยต่างๆด้วยอ่ะ The High Priestess เนี่ยนะคือมันเหมือนกับตัวของเขาเนี่ย มีการให้พ่อมดแม่มด นะหมอดู ทำคุณไสยบางสิ่งบางอย่างนะสาปแช่งคุณให้ชีวิตของคุณนะคะเจอกับ10คทา10ดาบ เจอปัญหาหนักๆนะคะอาจจะเป็นปัญหาการงานนะคะตกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน นะคะแล้วก็เรื่องที่2ก็จะเป็นในเรื่องของ ปัญหาของครอบครัวคนรัก หรือว่าพ่อหรือว่าแม่ของคุณ นะให้มีอาการเจ็บป่วยนะคะ ให้ มีในเรื่องของการที่เนี่ยนะคะคือเหมือนกับตัวของคุณถึงขนาดที่จะต้องพึ่งพา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยอะพึ่งพาในเรื่องของพระพุทธศาสนาพึ่งพาในเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้ามาช่วยแก้ไขตรงนี้เลยอะนะคะคือแบบเล่นของเล่นอะไรที่มันรุนแรงมากนะคะ ซึ่งคนคนนี้แบบอาฆาตคุณหนักสุดๆนะต้องการให้ คุณและคนในครอบครัวของคุณหรือว่าอาจจะเป็นภรรยาเป็นสามีของคุณก็ได้ นะคุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ได้คนในครอบครัวเนี่ย เสียชีวิตไป นะคะ The Tower เนี่ยมันรุนแรงมากๆแล้วมัน10ดาบด้วย10คทาด้วยต้องการให้ตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานต้องการให้เจ็บช้ำน้ำใจ นะต้องการให้ชีวิตครอบครัวแตกแยก นะคะคือพยายามทำลับหลังด้วยนะ เป็นการที่แบบว่าไปจ้างหมอคุณไสย หรือว่าไปจ้างคนอื่นอะที่เรียกว่า รับจ้างในการที่จะ ทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เรียกได้ว่าโอ้โห แต่มันเหมือนกับว่าอาจจะทำอะไรคุณไม่ได้นะคุณอาจจะรู้ตัวคุณอาจจะมีวิธีแก้ไข ด้วยก็ได้เนี่ยคือเรียกได้ว่าคนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ จิตใจเขาคือเขาอาจจะอาฆาตคุณมากๆอ่ะ นะคะมันเป็นรูปแบบของ The High Priestess อ่ะ ถ้าเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่มีความสุข คุณก็อย่าหวังเลยว่าจะมีความสุขหรือว่าอย่าหวังเลยว่าจะได้ คนคนนี้ไปครอบครองอารมณ์เนี่ยอารมณ์เหมือนกับมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มีปัญหาในเรื่องของการที่แย่งชิงของของรัก นะแย่งชิงทรัพย์สินเงินทองต่างๆหรือว่าแย่งชิงผลประโยชน์นะคะคือทำให้ครอบครัว วิบัติไปเลยอารมณ์นี้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาหายคิด ร้ายหรือว่าหายโกรธหายเครียดแค้นนะคะคุณหรือยังณตอนนี้เวลานี้นะคะขอตรวจสอบพลังงานอาการของคนที่เคยคิดร้ายต่อคุณ นะเขายังคิดแล้วก็รู้สึก ฮึกเหิมหรือว่าอยากจะทำลาย คุณนะอยากจะทำลายคนในครอบครัวของคุณอีกหรือเปล่านะคะ มาดูซิว่าสิ่งที่เขาคิดณตอนนี้เวลานี้ เขาคิดและเขากำลังจะทำอะไร The Hermit เขาจับตาดูคุณอยู่ เขาส่องดูคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นการส่องดูพฤติกรรมของคุณ อยู่ในพื้นที่ของเขานิ่งๆนะคะ โดยที่แบบตัวของเขาคือเก้าคทาเขาก็สะบักสะบอมอยู่ เขาก็เจ็บปวดอยู่นะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าความเจ็บปวดของเขาเนี่ย เขาพยายามระงับสติอารมณ์ นะคะ เก็บความรู้สึกเอาไว้ก่อน นะคะ แต่มีการวางแผนคิดที่อยากจะเอาคืน The Star เนี่ย มันเป็นพลังงานของการระงับความเจ็บปวดนะ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองไว้นะ เดี๋ยวฉันจะต้องกลับมาเอาคืนแน่ๆ กลับมาทวงคืน นะคะ ความสุขของฉันให้ได้ มันเป็นการที่แบบว่าตัวเขาเนี่ยคือ เรียกได้ว่าถ้าหากคุณกับเขามีในเรื่องของการแย่งชิง คนรัก ของรัก ทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะเหมือนกับเรียกว่า เก็บ อารมณ์ เก็บความรู้สึก เก็บความโกรธแค้น ความชิงชังไว้ในใจ The Temperance พยายามที่จะเหมือนกับว่า เรียกว่าจะอโหสิกรรมหรือว่าปล่อยวางนะ แต่เหมือนกับ คนคนนี้ยังมีความรู้สึกนะ เจ็บปวด แค้นเคืองในใจอยู่นะคะ ก็ยังถือว่าเขาต้องการที่จะวางแผนนะคะ ทวงคืน สิ่งนั้นนะ กลับมา มาดูซิว่าเขาคิดอยากจะทำอะไรนะ 6ถ้วยกลับมา เริ่มต้นกลับมาสร้างความสัมพันธ์เก่านะ กลับมาใช้ชีวิตคู่ ใช้ชีวิต อยู่กับครอบครัวนะ อยู่กับคนรักของเขาเหมือนเดิมอ่ะ คือเขาต้องการถ้าหากคุณ หรือว่าเขามีในเรื่องของการที่แย่งชิงคนรักกันนะคะ ก็อาจคนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของการวางแผนหาวิธี นะ ที่จะกลับมาทวงคืนคนรัก นะคะ แย่งไปจากคุณให้ได้ เขาต้องการความสุขนั้นกลับคืนมา เขาต้องการนะความรักนะ จากคนของคุณนะ จากความสัมพันธ์นี้ และเขาไม่ต้องการให้ใครมายุ่ง นะคะ เรื่องของเขา และชีวิตของเขาคือแบบคือ เขามองเพียงแค่อนาคตข้างหน้าของเขาอะนะคะ คือไม่สนใจไม่แคร์ว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปใครจะทุกข์หรือว่าใครจะสุขแค่ไหน ตัวของเขาต้องมีความสุขที่สุด ตัวของเขาต้องสำเร็จในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขาหวังนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นการที่เขาอะ มีการถอยหลังหรือว่ามีการหยุดคิดหยุดวางแผนหยุดทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วนะตัวของเขา อาการความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ยังมีความรู้สึกฮึกเหิมอยากจะทำอะไรกับคุณอีกหรือเปล่า อยากสินะคะ แต่มันเป็นพลังงานของPage of Wands น่ะนะคะ คนที่เหมือนกับว่า คือถึงจะพูดไปหรือว่า ถึงจะทำอะไรออกไปอ่ะเพียงแค่ลำพังเพียงแค่คนเดียวเนี่ย อาจจะเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะคุณได้ เพราะว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของกฎหมาย นะคะ บังคับอยู่นะมีกฎหมายช่วยเหลือคุณอยู่หรือว่ามีคนที่เข้าข้างคุณอยู่นะคะคือเขาทำอะไรคุณไม่ได้อะนะคะประมาณที่แบบว่าคือเขาก็ต้องเหมือนยอมเสียใจยอมทุกข์ทรมานใจยอมเก็บความรู้สึกนะคะโกรธแค้นเคืองคุณไว้ในใจอารมณ์เนี้ยนะแต่เชื่อว่าความทุกข์ของเขาเนี่ยคือ เขาน่าที่จะคิดอยากจะเอาคืนอยู่แต่ตอนนี้คือมันเป็นช่วงของการที่แบบอาจจะเป็นการ เรียกว่า หยุดพักก่อนนะหยุดคิดก่อน และสิ่งที่เขาคิดอยากจะทำกับคุณ รอคอยตอนนี้มันเป็นช่วงของการที่ตัวของเขาเนี่ยน่าที่จะล่าถอยแล้วนะรอคอยการหวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง นะในการพูดในการแสดงออกหรือว่าในการติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะในรูปแบบของตัวของคุณนะแบบปฏิเสธไม่ได้ นะแต่คือเหมือนตอนนี้เหมือนตัวของเขาเนี่ยนะจะต้องคิดหาวิธีหาคำพูดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเรียกว่ายอมเขา นะคะประมาณที่ The Tower เนี่ยคืออย่างรวดเร็วเลยนะคือเขาพยายามที่จะ ไปขอความช่วยเหลือจากคนนั่นทีจากคนนี้ทีหรือแม้กระทั่งนะขอความเห็นอกเห็นใจ นะจาก ใครหลายๆคนที่จะมาช่วยเหลือเขาให้เขาสมหวังนะคือเขาเป็นนักสู้ที่ไม่ถอยเลยนะเขายังพยายามอยู่นะแต่ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เขายังเสียใจนะยังเครียดอยู่ยังวิตกกังวลใจอยู่นะยังหาทางออกไม่ได้นะแต่ก็มีความรู้สึกที่แบบเรียกว่าจะกลับมาอย่างรวดเร็วแหละนะคะเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมถอยเลยอะนะคือจะต้องเอาชนะให้ได้ และนะสิ่งที่เขานะคิดอยากจะทำกับคุณต่อไปเดี๋ยวหาไปเสร็จ เหมือน ถ้าเขาเป็นคนที่เหมือนเรียกว่า เขาต้องการที่จะรักษาภาพพจน์ของเขานะคะเขาไม่ต้องการที่อยากจะให้คนอื่นรู้หรือว่าไม่ได้ต้องการที่ จะเปิดเผยนะ ชื่อเสียงเปิดเผยรูปร่างหน้าตาของเขาเปิดเผยสถานะของเขาอะไรเงี้ย เขาจะมีการแอบทำนะแอบให้คนอื่นทำนะคะในสิ่งที่เขาต้องการคืออาจจะมีการจ้างวานใครสักคนหนึ่งนะมาแอบทำร้ายคุณ นะมาแอบ ทำให้คุณนะ รับ บางสิ่งบางอย่างอะนะคะทำร้ายคุณโดยที่แบบแอบทำอะโดยที่จ้างคนอื่นที่เขารับจ้างอะนะคะเขาจะไม่ทำกับตัวเอง เขาจะใช้คนอื่นมาทำนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า ทำเหมือนไม่รู้อะไรเลยนะคะพอเหมือนกับเหตุร้ายมันเกิดขึ้นกับคุณแล้ว นะก็จะทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้นะคะอารมณ์นี้นะคะเพราะว่าไม่อยากจะให้เขาได้รับผลกระทบ ในเรื่องของ ชื่อเสียงของเขานะคะ สิ่งที่เขาคิดอยากจะทำกับคุณนะคะ 10 ดาบ ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะทำให้คุณทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะคะจากคนที่คุณพยายามที่อยากจะได้เขาไป นะคะมันเป็นประมาณได้ว่า ถ้าหากคุณมีการพยายามที่อยากจะแย่งชิงคนที่เขารักไปเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้ว นะเขาจะให้คนคนนี้นะคะจะทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจมากๆในสิ่งที่คุณได้ไปนะคะแม้คุณจะมีความสุขว่าคุณดีใจกับการที่แย่งชิงคนคนนี้ไปเป็นของของคุณแล้วนะคุณชนะแล้วคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณอยู่เป็นครอบครัวแล้วนะคุณได้สามีของคุณกลับคืนไปแล้วแต่ตัวของเขาก็จะมีการพยายามที่จะ ส่องหรือว่าติดตามชีวิตของคุณและคนรักของคุณและครอบครัวของคุณไม่ให้คลาดสายตานะจนกว่าคุณและครอบครัวของคุณจะได้รับความทุกข์แสนสาหัส10 ดาบเนี่ยคือเขาก็เจ็บเขาอยากจะให้คุณเจ็บปวดเหมือนเขานะคะและเกิดอะไรขึ้น Page of Pentacles นะคะตัวของเขาเหมือนกับว่าอาจจะมีการที่ ไม่สู้แล้วถ้าเห็นคุณเจ็บปวดนะทุกข์ทรมานเสียใจแล้วตัวของเขาก็จะไม่ทำอะไรต่อไปแล้วนะเขาก็จะเหมือนกับ ใช้ชีวิตที่อิสระนะคะไม่ได้สนใจคุณแล้วคือเขาต้องการเพียงแค่ให้ คุณและครอบครัวของคุณคนรักของคุณนะคะต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจนะตัวของเขานี่คือแบบจะไม่สนใจเรียกได้ว่านะไปใช้ชีวิตของตัวเอง นะคือไม่อยากจะมาทะเลาะไม่อยากจะมีปัญหาด้วยไม่อยากจะเกี่ยวข้องด้วยอารมณ์นี้นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าและ เขาประมาณที่แบบอาจจะเป็นแผนการที่ทำให้คุณกับคนรักของคุณทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันเหมือนถ้าแบบว่าเขาอาจจะมีการวางแผนนะจ้างวาน ให้ มีคนมาทำให้คุณสองคนแตกแยกแตกคอกันภายในครอบครัว แต่เขาก็ไม่ได้ต้องการที่อยากจะแย่งคนรักของคุณไปนะ แต่อยากจะให้คุณกับคนรักของคุณนะคะเลิกลากันนะแตกแยกกันอารมณ์นี้นะแต่เขาก็ไม่ได้ต้องการที่อยากจะได้คนรักของคุณกลับไปครอบครองนะคะมันเหมือนกับคือเพียงแค่ให้ทุกคนเนี่ยอย่ามีความสุขในชีวิต ชีวิตนี้อย่าได้เจอกับความสุขนะ ประมาณนี้เลยและ The Judgment เขาบอกว่า ถ้าหาก พวกคุณนะไม่ได้รับความทุกข์นะหรือว่าไม่ได้รับในเรื่องของ เวรกรรมต่างๆเนี่ยตัวของเขาคือแบบ เรียกว่าอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ตัวของเขาก็เลยเหมือนมีในเรื่องของคำพูดหรือว่าคิดอยากจะจองเวรจองกรรมคุณนะคะอยากจะอาฆาตพยาบาทพวกคุณไปตลอดอ่ะคือแบบไม่ปล่อยนะคะ เพราะว่าเนี่ยความแค้นของเขาที่มันอยู่ในใจเนี่ยคือมันกัดกินความรู้สึกของเขาคือเจ็บปวดมากหรือว่าคนรักของคุณอาจจะไม่ได้อยากจะได้เขาหรือว่าไม่ได้อยากจะอยู่กับเขาก็ได้ แต่เขาพยายามดื้อรั้นที่จะแย่งไปก็ได้ นะคะแต่พอคนรักของคุณกลับมาเลือกคุณเนี่ยนะคะเขาก็เหมือนกับเรียกว่าถูกทิ้งนะคะ ถูกหักหลังอะไรเงี้ยเนาะทั้งที่ตัวของเขาเองก็รู้อยู่แก่ใจนะคะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ถูกต้อง แต่สุดท้ายแล้วสามีของคุณเลือกที่จะกลับมาอยู่กับครอบครัว นะก็เลยทำให้ตัวของเขาคือแบบเรียกว่าไม่ปล่อยวางไม่ยอมรับความจริงเขายังแค้นพวกคุณอยู่ แต่เขานะก็จะคิดหาวิธีที่จะ ทำให้ครอบครัวของคุณชีวิตครอบครัวของคุณการเงินการงานนะคะ ล้มเหลวนะคะเรียกได้ว่าจองเวรต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะสาแก่ใจของเขาอารมณ์เนี่ยจนกว่าจะเหมือนมี ทั้ง3ฝ่าย นะคะทั้ง3คนคือแบบอย่าได้มีความสุขอีกเลยนะคะไม่ต้องมีใครอยู่ด้วยกันแล้วไม่ต้องมีใครใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วอารมณ์เนี้ย นะคะ ให้พังพินาศไปเลยในเรื่องของการงานการเงิน นะคะแล้วก็อย่าได้มีความสุขนะประมาณนี้คือแบบเขาอาฆาตมาก เอ๊ะนะคะเธอเป็นพนอหรือเปล่าเนี่ย คงไม่ใช่เนาะอันนี้เป็นคลิปพลังงานที่ออกมาคือแบบค่อนข้างที่จะรุนแรงนะท่านสมาชิกนะคะ ถึงแม้เขาจะดูนิ่งๆเงียบๆตอนนี้เวลานี้แต่เขาน่าที่จะมีการวางแผน ทำให้ชีวิตของคุณในเรื่องของการงานนะของคุณเองในเรื่องของการงานของคนรักของคุณสามีของคุณล้มเหลว นะคะ ในรูปแบบของเขาอะนะ The Devil แม้จะมันจะกลับหัวแต่มันอาจจะเหมือนกับว่าไม่อยากจะทำให้คุณเหมือนกับ เรียกว่า เป็นในเรื่องของการ ตกงานออกงานหรอกนะคะแต่ว่าน่าที่จะเป็นในเรื่องของการที่ใช้ การกระทำที่แบบ ให้คนอื่นๆนะคะได้เห็นความพังพินาศของพวกคุณอะประมาณเนี้ยให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องของงานและให้ล้มเหลวในเรื่องของการเงินธุรกิจต่างๆเพราะว่าเขาคือ5ถ้วยเขาปล่อยวางไม่ได้จริงๆนะคะ พลังงานเขาไม่ฮึกเหิมหรอกแต่เป็นพลังงานของความเจ็บปวดเจ็บแค้น นะคะอยู่ในใจมากๆนะคะยังปล่อยวางไม่ได้ยังอโหสิกรรมไม่ได้ นะยังคิดอยากจะเอาคืนอยู่ตลอดเวลานะคะนี่คือต้องระวังให้ดีๆนะกับคนที่คุณถามถึงนะคะ พยายามที่จะเรียกว่าไปทำบุญนะเสริมบารมีให้ตัวเรานะแล้วก็กรวดน้ำนะอโหสิกรรมให้กับเขาให้เขาใจเย็น ให้เขามีสติในการใช้ชีวิตนะคะ จะได้เลิกจองเวรจองกรรมกับคุณเนาะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ